ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟันธงตัวเลข สามตัวกัน วันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ เรามาดูว่าเราคิดได้เลขตัวไหนบ้าง สูตรของเราเวลาคิดออกมาแล้ว หลักร้อยจะมีตัวเดียว หลักสิบมีสามตัวและหลักหน่วยมีตัวเดียว หก แปด เจ็ด แบบนี้มาทุกหลัก สอง สอง เจ็ด แบบนี้มาครบหลัก งวดที่ผ่านมา สาม แปด แปด สูตรนี้มาทั้งสามหลักแบบนี้ ทีนี้งวดหน้า วันที่ สิบหก พฤษภาคม หลักร้อยจะเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก หลักสิบ ศูนย์ สี่ เก้า หลักหน่วย หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ มีปากกากระดาษจดเอาไว้ดูได้ นี่คือข้อมูลงวดหน้า ทีนี้เราจะมาดูวิธีการตัดตัวเลข หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวตัดออกมา หลักหน่วยก็เช่นกัน จับคู่จะได้เลขแค่สามชุดเท่านั้น นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ เลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปดูงวดหน้า ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อน เราจะมาดูจุดขยันออกในแต่ละหลักว่ามีจุดไหนบ้าง ยกตัวอย่างจากวันที่ หนึ่ง เมษายน จุดขยันออกหลักร้อยจะเป็นเลขหลักหมื่น หลักพัน และหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบจุดขยันออกจะเป็นหลักแสน หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง และหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักสุดท้ายหลักหน่วยจุดขยันออกจะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าและร้อยที่สองเลขท้ายนั่นเอง ผมได้วงตำแหน่งไว้ทุกจุดเหมือนกันหมด เดี๋ยวจะทำให้ดู ทุกคนจะได้ทำเป็นคิดเป็น ใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน เรามาดูที่หลักร้อยก่อน สามจุดนี้รวมแต้มกัน หก เก้า เจ็ด หก บวกเก้า และบวกเจ็ด นะครับ หก เก้า เจ็ด หก บวกเก้า สิบห้า ห้า บวกเจ็ด ได้สิบสอง คือสอง ส สาม สี่ ห้า และก็หกแบบนี้ หก หก สาม หก บวกหก บวกสาม แบบนี้บวกกันได้เจ็ด ไม่ใช่ครับ หกบวกหก สิบสอง สองบวกสามได้ห้า หลักสิบเราจะฟันธงเลขแค่สามตัวเท่านั้น พอได้ห้าแล้วให้ทุกคนเพิ่มไปสามแต้ม สี่แต้ม ห้าแต้มเรียงลำดับ ห้าเพิ่มสาม ได้แปด แปดเพิ่มสี่ ได้สอง สองเพิ่มห้า ได้เจ็ด ให้เพิ่มตามสเต็ปนะครับ บวกได้ห้าเพิ่มสามเพิ่มสี่เพิ่มห้า ห้าเพิ่มสามได้แปด แปดเพิ่มสี่ สิบสอง สองเพิ่มห้าได้เจ็ด นะครับ อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเลขสามตัวไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับ หลักสิบเราฟันธงแปด สอง เจ็ด หลักหน่วยเจ็ด สาม หก เจ็ดบวกสาม บวกหก ได้สิบหกคือหก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์นั่นเอง หลักร้อยมีห้าตัว หลักสิบมีสามตัว และหลักหน่วยมีห้าตัวแบบนี้ ทีนี้วิธีการฟันธงตัวเลขหลักร้อยห้าตัวนี้เราจะเลือกแค่ตัวเดียว หลักหน่วยก็เช่นกัน ตำแหน่งตัวตัดหลักร้อยให้วงไปที่ หลักสิบครั้งที่หนึ่ง เลขหน้าหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง สาม บวกหนึ่ง ส่วนหลักหน่วย ให้วงไปหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ เป็นตัวตัดหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหกบวกหก แบบนี้ แต่จะมีอีกตัวหนึ่ง เพราะในแต่ละหลักจะมีสามจุด งวดนี้อีกตัวหนึ่งได้เลขสาม ฝั่งหลักหน่วยอีกตัวหนึ่งได้เลขห้า เราบวกเลขกัน สาม หนึ่ง สาม ได้เจ็ด พอได้เจ็ดแล้วให้ทุกคนเพิ่มไปห้าแต้ม จะได้สิบสองก็คือสอง อันนี้ก็เช่นกันได้สิบสอง สอง ห้าเป็นเจ็ด เพิ่มไปห้าแต้มจะได้สิบสองคือสองนั่นเอง ไม่มีตัวทด วิธีการเลือกตัวเลข ข้างบนกับข้างล่าง ให้เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น หลักร้อย จะมีตัวเดียวเท่านั้น หลักหน่วยนั่นเอง เราก็นำเลขเจ็ดตัวนี้ไปวางข้างหลังหลักสิบ วางข้างหลังหลักสิบแบบนี้ และสองไปวางข้างหน้าเป็นหลักร้อย ก็จะได้เลขสามตัวสามชุดแบบนี้ เราคำนวณจากหนึ่งเมษายนออกสิบหก เมษายนออกสอง สอง เจ็ดนั่นเอง แบบนี้สูตรของเราตัดเลขถูกต้อง สอง หลักหน่วยก็ถูกต้อง เจ็ด หลักสิบก็มีสองตัวหนึ่งคือตัวนี้ สรุปแล้วชุดตรงกลางเป็นตัวที่ถูกนั่นเอง นะครับไปดูงวดถัดไป สิบหก เมษายน เราคำนวณออก สอง พฤษภานั่นเอง เราก็จดเลขที่เราวงกลมเอาไว้ หก หก เจ็ด หก บวก หก และบวก เจ็ด หก หก สิบสอง สอง บวก เจ็ด ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม แบบนี้ หลักสิบ สอง สอง หนึ่ง สอง บวก สอง และบวก หนึ่ง หลักสิบให้ดูดีๆนะครับ จะยากหน่อย สอง บวก สอง ได้ สี่ สี่ บวก หนึ่ง ได้ ห้า ให้เพิ่ม สาม สี่ ห้า ห้า เพิ่ม สาม ได้ แปด แปด เพิ่ม สี่ สิบสอง สอง เพิ่ม ห้า ได้ เจ็ด นั่นเอง ก็คือบวก สาม บวก สี่ และก็บวก ห้า นั่นเอง ตัวเลข ห้า เราจะไม่เอา หลักหน่วย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด บวก หนึ่ง และบวก เจ็ด ได้ สิบห้า คือ ห้า ห้า เป็น หก เป็น เจ็ด เป็น แปด และเป็น เก้า นี่คือหลักร้อยห้าตัว หลักสิบสามตัว และหลักหน่วยห้าตัว ทีนี้ หลักร้อยหลักหน่วยเราจะเลือกแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้า ตัวเดียวมาวางข้างหลัง ตำแหน่งตัวตัดหลักร้อยสองจุดแรกจะเป็นตัวนี้ สิบที่หนึ่ง เลขหน้าร้อยที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง สี่บวกหนึ่ง ในตำแหน่งหลักหน่วยวงหลักร้อยจุดที่หนึ่ง ร้อยที่หนึ่งจุดที่สอง สอง สี่ อีกตัวหนึ่งอีกจุดหนึ่งฝั่งหลักร้อยเป็นเลขแปด ฝั่งหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ด จะมีสามจุดเหมือนกัน นะครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้า แปดได้สิบสาม สามบวกไปห้าได้แปด บวกไปห้าแต้มทุกครั้งนะครับ ตรงนี้สองบวกสี่ได้หก หกบวกเจ็ด สิบ สิบสาม บวกห้าได้แปดนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเราก็เลือกตัวเลข ข้างบนกับข้างล่าง เลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาจะมีแค่ตัวเดียว คือเลขสามหลักร้อย คือเลขแปดหลักหน่วยนั่นเอง แบบนี้ เราเอาแปดมาประกบข้างหลังเป็นหลักหน่วย และเอาสามประกบข้างหน้าเป็นหลักร้อยนั่นเอง หลักสิบมีสามตัวฟันธงเอาไว้ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสามชุดทุกงวด วันที่สิบหกเมษายนออกวันที่สองพฤษภานะครับ สามแปดแปด ออกไม่ออกไม่มีใครรู้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรนี้มีความแม่นยำเวลาคิดออกมาแล้ว ก็จะออกได้แบบนี้ นี่คือชุดที่ถูก ความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ เพราะตัวเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง ทุกคนสามารถบวกและทำเองได้ ทีนี้ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิด เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเราสามารถติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย อยากจะคุยกันก็โทรมา หรือจะทักทางไลน์ก็ได้ถ้าสะดวก เดี๋ยวส่งสูตรไปให้ พร้อมกับคิดงวดวันที่ สิบหก พฤษภาให้ไปด้วยว่า สาม ตัวได้ตัวไหนบ้าง สอง ตัวล่างก็เช่นกัน ใครสนใจอยากได้ไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามาได้ เพราะสูตรที่ส่งไปให้จะมีบอก อันนี้เอาตัวไหนมาวาง อันนี้ด้วย สนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน เราจะมาดูว่าวันที่ สิบหก พฤษภาในแต่ละหลักได้เลขตัวไหนบ้าง หนึ่ง สาม แปด หนึ่งบวกสามบวกแปด หนึ่ง สามเป็นสี่ สี่ แปด สิบสอง สองเป็นสาม สี่ ห้า และก็หก นี่คือหลักร้อยวันที่ สิบหก พฤษภา สอง สาม สอง บวกสาม และบวกสอง ได้เท่ากับเลขเจ็ดนั่นเอง แล้วตรงนี้นะครับ บวกสาม บวกสี่ บวกห้า เจ็ด บวกสาม ได้สิบ คือศูนย์ ศูนย์ บวกสี่ ก็ได้สี่ สี่ บวกห้า ก็จะได้เก้า ให้เข้าใจตรงกันนะครับ บวกสาม บวกสี่ บวกห้า เลขที่เราฟันธงจะเป็นเลข ศูนย์ สี่ เก้า ในตำแหน่งหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง แปด สอง หก แปด บวกสอง แล้วก็บวกหก ได้สิบหก คือหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นี่คือหลักหน่วยงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม คืองวดหน้านะครับ ทีนี้เราจะฟันธงเลขตัวไหนดี ทั้งหมด ห้า ตัวนี้ ห้า ตัวนี้ เอามาใส่หน้าใส่หลัง สอง จุดแรกหลักร้อยจะเป็นเลข สอง กับเลขหนึ่ง แบบนี้ หลักหน่วย สอง จุดแรกจะเป็น สาม กับ แปด สามบวกแปด แบบนี้ แต่จะมีอีกตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่ง มาบวกเพิ่ม บวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้มบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้ม ให้เราดูข้างบนกับข้างล่าง เลือกตัวไหนที่ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวและตัวเดียว มาวางข้างหลัง และมาวางข้างหน้านั่นเอง จะเป็นตัวไหนห้าตัวนี้จะเป็นตัวไหนห้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนั่นเอง เฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล สูตรนี้ สามารถนำไปพิจารณาได้ นะครับแต่บอกไว้ก่อน นี่เป็นแนวทางการคำนวณจากสถิติที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าเลขตัวไหนจะออก และไม่ได้มาชักชวนหรือไม่แนะนำให้ใครไปเล่น ชอบคิดชอบคำนวณชอบสูตรในแนวนี้ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมส่งสูตรไปให้ไปนั่งบวกเลขทำเองได้ทุกงวด แต่ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้นะครับหลักร้อยสอง สาม สี่ ห้า หก หลักสิบ ศูนย์ สี่ เก้า หลักหน่วย หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นั่นเอง เราก็มาลุ้นกันว่าวันที่ สิบหก พฤษภาคมงวดหน้า ในแต่ละหลักตัวไหนจะออก นะครับ ใครที่ได้สูตรไปแล้วหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับห้าตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวหลักหน่วยก็เช่นกันจับคู่หลักสิบจะได้เลขแค่สามชุดเท่านั้น นะครับสูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ก็ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับทุกคนเลยนะครับ มีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและสำคัญที่สุดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้โชคดีทุกคนสวัสดีครับ